สวัสดีครับ วันนี้นะคะผมก็จะมารีวิวตัวละคร ALOK นะครับ ผมก็จะมารีวิวใน โหมด วางระเบิดนะครับ ตัวละคร ALOK เนี่ย ความสามารถของมันก็คือ ทำให้ ตัวเราอ่ะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ ถ้าเวลตัน ก็จะฮิวเลือด ห้าสิบ หน่วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวในโหมดวางระเบิดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมาทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะฮิวยังไงนะครับ ตอนนี้ครับ เลือดผม ผมจะทำให้เลือดผมเหลือห้าสิบก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เลือดผมเหลือร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ผมก็จะลองกดดูดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเพิ่มทีละห้าหน่วยทีละห้าหน่วยนะครับ จนครบห้าสิบหน่วยนะครับ ถ้าครบห้าสิบหน่วยแล้วมันก็จะเลิกฮิวให้นะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบความเร็วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมา จะมารีวิว ความเร็วของมันนะครับ ว่า วิ่งธรรมดากับวิ่งเปิด skill มันจะเร็วต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่คือวิ่งธรรมดานะคะ ความเร็วก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือวิ่งแบบเปิด skill ALOK นะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ ALOK ของผมจะเป็นเวลตันนะครับ ก็ ความสามารถเบื้องต้นของ ALOK ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ